ลิเกโกยได้ก็โกยเอา ตอนนี้เห็นอะไรในตาของพังพรไหม ตอนนี้ก็คือหมายศาลและคุก ความสามารถเยอะทำรายการจากทุนเมีย อวยเมีย อวยตัวเอง ในโลกนี้ดีกันแค่สองคน สภาพ ถ้ามีความสามารถเยอะ ต้องเอื้องานเด็กๆในวง ไม่ใช่ให้น้องๆ วิ่งหางานนอก ดิ้นรนกันเอง สมัยผู้ใหญ่บ้าน เวลาไม่มีงาน นางก็จะดึงเด็กๆในวง มาช่วยไล่ขายของ หมุนเวียนรายได้ หาคอนเทนต์พาทำโน่นทำนี่ ไม่มีหยุดหย่อน เด็กมีเงินซื้อของ ซื้อทอง ติดแอร์ฉ่ำมากสมัยก่อน คนโง่ตกเป็นเหยื่อของคนมักได้ มือยาว สาวเอาสาวเอา ชุบมือเปิบด้วย อีกหน่อย เหลือแต่หอยเหี่ยวเหี่ยว คิดได้เท่านี้ บ้ากับบ้ามาเจอกัน ก็เลยคุยกันแบบคนบ้านั่นแหละ สองคนนี้เหมือนเล่นขายของอะไรอยู่นะ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เนี่ย มันช่วยกันสร้างกี่โมง เพราะมันเป็นสมบัติที่อดีตผัวสร้างไว้ทั้งนั้น ผัวเก่าเนี่ยไม่เคยช่วยสร้างเหรอคะ เลดี้บอกว่าเขาพยายามขายตั๋วได้เดือนละเป็นสิบสิบล้าน แถมคุณเขาเนี่ย คุณแม่ไม้สาวไม่เคยแบกเขาสักบาท นางก็เห็นแก่ตัวอยู่นะ เอาเป็นว่าตอนนี้เห็นอะไรในแววตาพังพรบ้างไหมคะ หมายศาลและคุกนะคะ เห็นความมั่น รีบโกยนะลิเกแมงดาเอ๋ย ได้รถแล้ว บ้าน รีบรีบ พูดเอาใจ ไม่แกะดีๆ ผัวหาได้ร้อยล้าน ไม่ว่าดี ลิเกลู่ซื้อของให้นิดหน่อย ดีใจมากๆ แรกๆคู่รัก สักพักคู่กรณี ลด ขุด จุดนี้แน่ๆ พระเอกเนี่ยกำลังรีบโกยนะ น่าชื่นอกตม พยายามบอกว่าตัวเองมีความสุข แต่จริงๆ นางทุกเต็มอก แววตามันโกหกไม่ได้เหมือนปากนะคะ เห็นการมีความสุขแบบฝืนๆไหมคะ นางเลย เมื่อไหร่หมายนั้นจะถึงตัวมันคะ เบื่อความมั่น เบื่อเกินค่ะ เห็นความอยากเอาชนะ มั่นหน้ามั่นโหนก คงจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่ง ฟาดเด็กน้อยได้ ถ้าไม่แมน เจ๊ร้อย คนไหน มันจะมา อ้อนวอน ผู้ใหญ่บ้าน ก็หลงมันเนาะ หลงเข้าไปได้ยังไง รักบริสุทธิ์ ก็เลยโดนอีแก่ ไม่รู้สักพอ นี่แหละยโส คิดแต่ว่าตัวเองเก่ง แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ เสียดายอดีตผัว ที่เขาไม่เหลียวแล แม้แต่หางตา เศร้าหมองมากหน้าตานางตอนนี้ เห็นความมั่นของนางแล้วฝืนยิ้มด้วยความยินดีทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน เห็นความไม่รู้เห็นความโง่ นี่แหละเขาบอกว่า คิดอะไรได้แบบนั้นสร้างอะไรไว้เวรกรรมมันก็มาตกถึงตัวนางแบบนั้น อดีตสามีเคยทำให้ทุกอย่างพาทำพาสร้างนางก็ไม่แบ่งให้เขาสักบาท แต่พอออกรายการใหม่เนี่ย ออกรายการใหม่มา เป็นคนลงทุนให้ผัวใหม่ทำ รายการก็คือฉันอยากเบะปากมองบนเลย มันคือรายการที่ฟังไปฟังมา อย่างไรก็พูดเข้าข้างตัวเอง และมีการบอกว่าอดีตสามีก็ได้เงินจากคอนเทนต์แล้วไง win-win มัน win-win ตรงไหนความจริงก็ต้องแบ่งพอมาถึงลิเก แม่นมากเงินให้สาวเบี้ยวเก็บหมดทุกบาททุกสตางค์ สิ้นเดือนผมถึงเอาแล้วมันให้ตรงไหนวะข้าวป่าก็กินบ้านเขา ถูกไหมฉันพูดถูกไหมมันไม่ได้ให้มันแค่ฝากไว้ก่อนคือมันอยากรวบเป็นก้อนเขาสิ้นเดือนทีเดียว แต่ข้าวฟรีนอนฟรีก็อยู่ที่บ้านสาวเบี้ยว เข้าใจไหมว่าหลงคอควาย นั่งพร่ำพรรณนาเรื่องผัวเก่าให้ผัวใหม่ฟัง น้ำตาไหลให้ เอฟ ซี สงสาร สมองบิดเบี้ยว เหมือนกับปากที่กำลังเบี้ยวอยู่เริ่มเสื่อมสงสัยยาขาดมั้ง ในตาเห็นแต่ความ อัปรีความปิ้นป้อนเอาแต่ได้เดี๋ยวเจอนรกของจริงคนหนึ่งพาหาพาทำกลับไม่มีความดีได้ผัวเด็กกล้วย มัน อวยตั้งแต่ฮอ ยันคอมันนั่นแหละ อย่าไปรู้ดีกว่าเขาเลย ในบางเรื่องเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเขาดีกับนางมากๆแต่นางเองนั่นแหละ ที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ไม่รู้จักบุญคุณคนที่พาทำพาสร้างไม่เคยชื่นชมไม่เคยให้เครดิต เวลาพูดถึงแต่สรรเสริญเยินยอแต่คนที่เข้ามาตอนมีพร้อมทุกอย่าง ความเอาใจใส่ขี้ประติ๋วที่ใครก็ทำได้เพื่อให้ภาพออกมาดูดี กับชื่นชมประหนึ่งว่าในโลกใบนี้คือคนดีที่หนึ่งใครก็เทียบไม่ได้แต่อย่าลืมโซเชียลบันทึกไว้หมดแล้วว่า ใครทำอะไรบ้าง ยกสวนสตรอเบอรี่มาทั้งสวนก็ไม่มีใครเชื่อ นอกจากที่ปิดหูปิดตาเพื่อจะได้ไม่รับรู้ ว่าความจริงเป็นเช่นไร คอยดูตอนต่อไป น่าสงสารนะ ว่าผัวเก่าเนี่ย ไม่ใส่ใจ ผัวเก่าเลิกสนับสนุน เก่งสุดยอด number one ของการเห็นแก่ตัวเป็นเลยจ้า เอาเปรียบคนอื่น เห็นมันพูดในรายการว่า คือเงินปรับปรุง วง อ้าว แล้วส่วนเงินของตัวเองทำไมไม่เอาไปปรับปรุงวงล่ะคะ รายได้ที่หามาด้วยกัน ต้องแบ่งสิหน้าด้านมากๆ อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆ ทุกวันนี้ผ่านหน้าเฟซบุ๊กมา รู้สึกว่าไม่ชอบผู้หญิงคนนี้อย่างมาก จริงจัง แต่ก่อนที่อยู่คู่กับผู้ใหญ่บ้านยังดูนางนะ ถึงไม่ชอบ แต่รักผู้ใหญ่บ้านใหญ่ก็เลยดู แต่ตอนนี้เนี่ย เกลียดมาก สติแตก เพราะเห็นอดีตผัวเขาหาเงินได้คืนละหลายล้าน แต่ตัวเองเนี่ยหาไม่ได้ แถมยังต้องมานั่นเปย์ผู้ชายอีก ใดๆคือ ฉันขำมาก เอาลิเกแมงดา มาเป็นผัวใหม่ แถมลิเกก็ไม่แมนเต็มร้อยอีก เอามาทำรายการ ก็ลงทุนให้เขาหมด ไปเป็นแขกรับเชิญ พอกระแสรายการไม่ดี โดนคนด่าสาบ เพราะพูดถึงพ่อของลูก ก็ออกมาบอกว่า ตัวเองรักลูกมาก เวรกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่านะคะ แต่มันคือใบเสร็จที่ทุกคนต้องชำระ คนสันดานเสีย ทำเรื่องต่ำไว้แค่ไหน สุดท้ายก็รับผลเอง ไม่ต้องเปลืองมือ ไม่ต้องลดตัว รอดู สะดุดกรรมก็นับเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งแล้วค่ะค่ะ